สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมน้าดิ๊นเสียไม่ได้ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ ผมมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าจะเริ่มแบบว่าถ่ายให้เพื่อนๆดูกันตลอดเลยตอนนี้ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมจัด มิตติ้ง LS นะครับ ครั้งแรกเพราะว่ากระแสมันเงียบ ผมก็เลยปั่นกระแสให้ LS กลับมา ก็จะมีแข่งทั้งปีนะครับ รายการผม 5930 LS น้ำมันออกเทนรถทิปรถทิปฝากเพื่อนๆ ติดตามช่อง YouTube ผมด้วย กดกระดิ่งปักตะไคร้ใบมะกรูดให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะมาดูกันมาดูกัน แล้วนี่ที่สำคัญวันนี้ผมมีแขกรับเชิญ แม่งจักรจี้บ้าบอตามผมดีเจเจฟฟี่ดีเจระดับประเทศไทยนี่ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมพาแม่งมาเสียเงินแสนกว่าบาทนะเพื่อนๆครับผม
180,000ครับผม
ดูรถตัวเองหน่อยขอดูรถตัวเองหน่อย
นี่รถผมนี่รถผมนี่
นี่ดูมันแต่งรถ ผมไม่ได้ดีเจกระป๋องกระแป๋ง
แต่ว่าแต่บอกว่ารถยังไม่สมบูรณ์นะเพราะว่าขาดการสะบัดโอลินยังไม่ได้ใส่
ฮันน่าเป็นไงเป็นไง
ไม่ทัน ก็รถผมก็สภาพมานี่ครับลูก59ขบวน30น้ำมันออกเทน ท่อแดงโอโช้คหลังโอลินก็สภาพ แรกเริ่มสภาพ ขี่ได้แล้วสภาพเนี้ย ก็สนุกดีครับได้ย้อนมาวัยเด็กตอนอายุ
นี่
15ที่ไม่ได้เขี่ยวตอนเด็กๆก็เลยมาซื้อเก็บไว้
ผมนี่เห็นอย่างนี้นี่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆนะครับแว้นรถเกเร
เที่ยวด้วยกัน
สารพัดมาเด็กจนมาถึงวันนี้ได้ไงยังไม่รู้
เกเรเกกะแต่ทุกวันนี้ครับผมก็งงเหมือนกัน
ไอ้นี่เป็นดีเจระดับประเทศ ผมเป็นผู้จัดรถแข่งก็ระดับประเทศเหมือนกันนะผมกล้าพูดได้อะ
อยู่ก็คือ
ฝั่งทนเสียไม่ได้รู้อยู่เดี๋ยวพาดูแต่ละคันครับเดี๋ยวสัมภาษณ์พวกพี่ๆว่าเขามาจากไหนกันบ้างดีกว่า
ให้ดูหน่อยมา
เอาสัมภาษณ์กันเลย มาจากไหนครับ
ต้องส่งครับบางนา
อุดมสุขบางนาเห็นไหม ลูกพี่มาจากไหนครับ
จากระยองพี่
ระยอง นี่คือนี่กรุงเทพฝั่งทนนะมาจากระยองครับผม
มาจากระยอง อำเภอแกลงครับ
เอ้ยอะไรใหญ่เหงา พาเพื่อนๆดูหน่อย นี่เป็น EP แรกของผมเลยใช่ไหม EP แรกของผมเลย YouTube เปิดตัวหน่อย อยากเล่นมั่งเห็นเขาเล่นกันมั่งโหมขิงกันดีสนุกดีพามาดูนี่แค่ส่วนหนึ่งนะ มันมีไอ้พวกแว้นพวกแอบแว้นมันไม่ยอมมาอย่างเงี้ยเขินอะไรก็ไม่รู้
ยังมีแบบ
ใครเจ้าของรถมั้งเนี่ย นี่มาไหนครับพี่มาจากไหนมาจากไหน
มาจากหินกองครับ
มาหินกอง
อู่ช่างเอครับ
โอ้ช่างเอ เป็นไง เท่สุดยอด
หินกองสระบุรีเลย
สระบุรีสระบุรี นี่พี่มาจากไหนครับ บางบอนบ้านเดียวกัน <laughs> เนี่ยชุดใหญ่
นี่ไปถามความรู้สึกดีกว่าเอาคนพูดบ่อยๆนี่ถามความรู้สึกหน่อยว่ากระแส
ไม่เหงานี่
LS มาเป็นไงบ้าง
LS มาเป็นไงบ้างครับ หลังจากว่าผมเด็กเพิ่งเริ่มเล่น
มา
LS อะครับผม
อันดับแรกนะครับพอกลับมาปุ๊บเสียตังค์ครับ
ครับผม เสียตังค์
ครับขึ้นอีกคันหนึ่งครับ
ขึ้นอีกคันหนึ่งแล้วตอนนี้โบสวนดอกเพื่อนๆรู้จักกันดีอยู่แล้ว
แทนที่จะได้ KR ขึ้นอีกคันครับ
ขึ้นอีกคันครับเจ็บตัวกันเป็นแถวๆ
เจ็บครับ
เจ็บครับเจ็บแต่จบ
จบครับ จบหรือเปล่า
ก็ฝากที่เล่นๆกันอยู่ก็ขุดออกมาขุดออกมา
เล่นมานานแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเล่นใช่ไหมนะ
ขุดออกมาขุดมาเล่นแต่ผมจัดให้มีแข่งทั้งปีมี meeting แต่ผมฝากด้วยว่าเดี๋ยวผมจะจัดทริป meeting เนี่ยทำบุญ เดี๋ยวไปทำบุญแต่ที่ไหนเดี๋ยวฝากติดตามกัน ไปขี่ทำบุญกันไปสร้างบุญครับไม่ได้สร้างภาระ <laughs> ไปเปล่า <laughs> ฮะ
เราจะปูอยู่นะ
ไหนอ่ะ นี่เหรอ
เขาหาว่าขายยังไม่ขายอยู่
อ๋อนี่ บุ๊กยาของคอของดีดินแดง เขาก็ยังอยู่นะครับ
บอกว่าจบวันนี้จะเป็นราวตากผ้าเหมือนเดิม
เฮ้ยไม่มี สิ้นเดือนอ่ะเดือนหน้าเดี๋ยวมีสนามเหมือนเดิมในสนามดีกว่าจดสุดด้วยไม่ต้องไปอะไรนะ เดือดร้อนนะถนนนะเข้าสนามเนี่ยในสนามแข่งเท่านั้นต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับที่มา meeting กันวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกถือว่าผมก็ happy วันนี้พาไปคุยกับ CEO NGO หน่อยแม่งมาจากบุรีรัมย์เลยบ้าเวสเหมือนกัน สวัสดีครับคุณบอย
ครับ
คุณบอยมาจากบุรีรัมย์เลยใช่ไหมครับ
มาจากบุรีรัมย์ครับ
บินมาเพื่อแต่ง LS เลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหเหลือเชื่อ
นาดินพาเสียไม่ได้
พาเสียแล้วอ่ะเมื่อกี้ดีเจเจฟฟี่ก็พาเสียไปแสนกว่านี่โดนไปเท่าไหร่ครับ
พาเสียไม่ได้ครับ ครับถูกต้อง โดนไปแสนต้นๆเหมือนกันครับ
แสนต้น
ครับ
ไอ้เจฟโดนไปแสนปลายพี่บอยโดนไปแสนต้นนี่ก็บ้าเหมือนกันมาจากบุรีรัมย์
ใช่ ครับผม
มาจากบุรีรัมย์ก็ไงครับความรู้สึก happy
สุดยอด
เหมือน14ครั้งไหม
14 ครั้งจริงๆแล้วเราพอเรามองแล้วเฮ้ยแม่งมันใช่อ่ะ
เหมือน14 ครั้ง มันใช่
สี่
feel มันได้
แต่มันได้เราไปนั่งเฝ้าทำรถทำนู่นทำนี่เว้ย
ว่านั่งจี้ช่างนั่งอะไร
feel มันได้
เหมือนแต่ก่อนอ่ะแต่เอาผมน้องพี่ต้องผ่านมาก่อนผมอ่ะ
ใช่ใช่ ถูกต้อง
เหมือนแม่งไอ้ดินเรียก feel กลับมาอีกรอบ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องขอบคุณมากขอบคุณมาก
แม่ง
thank you
เอาง่ายๆผมบ้าเสียเงินอ่ะ
14 ครั้ง
14 ครั้งมานั่งเฝ้า
โอเค